และคุณผู้ชมครับนอกจากห้องพักของพี่ใหม่พานุพงษ์วงศาดาโนเซกาแล้วนะครับเบรกที่สามนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับห้องพักของคริสเตียนควาคูครับคริสเตียนนั้นทางสโมสรก็ได้มอบห้องคอนโดมิเนียมให้อยู่ใกล้ๆกับดาโนเซกานั่นแหละครับคริสเตียนนั้นก็อยู่กับแฟนสาวสุดสวยของเขานะครับชาวไอวอรี่โคสต์เดี๋ยวเราจะพาไปเคาะห้องของคริสเตียนครับแหมคุณผู้ชมครับห้องพักของคริสเตียนนั้นก็ยังไม่เคยมีใครเห็นและได้ชมมาก่อนเลยล่ะครับ
อยู่กับใคร
Il demande
C'est chez ma femme et puis mes deux petits.
อยู่กับแฟนแล้วก็มีเพื่อนสองคน
เข้าไปได้ไหม
ได้
โอเค
Mais prévenez-nous un peu quand même là.
นั่ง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 
เสียงคนอะไรอ่ะดาโน่
อ่าแฟนที่สองบอกไม่รู้พี่ที่มา
เออเซอร์ไพรส์
มา ไม่รู้ Il dit c'est une surprise quoi.
ก็คริสเตียนก็เป็นคนสะอาดเหมือนกันนะดูเรียบร้อยนะบอกดูแบบ
Il dit que il, tu savais pas qu'il est venu, mais là, la, la maison est propre, tout est bien fait. ใช่ไม่รู้
C'est une qualité des Africains.
ที่เป็นแอฟริกาชอบตามห้องตามที่ทุกวันใช่
อยู่นี่อยู่ชอบไหมอยู่ชอบ room
Il demande si tu aimes la maison.
Oui, oui, j'aime la maison.
ชอบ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 
ย้ายมาเหมือนกันไหม
ใช่
ก็ย้ายมาแล้วมาอยู่ห้องนี้ใช่
Il dit avant c'était là-bas, ça
คุณผู้ชมครับนอกจากคริสเตียนจะอยู่กับแฟนสาวสุดสวยแล้วนั้นก็ยังมีเพื่อนๆชาวไอวอรี่โคสต์ที่เป็นนักเตะ ในสัญญาของสโมสรเมืองทองของเราที่อยู่ในช่วงของการทดสอบฝีเท้าแล้วก็ส่งให้สโมสรอื่นยืมตัวอยู่มาพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับห้องนี้ก็เลยจะเป็นห้องที่มีสมาชิกอยู่ค่อนข้างเยอะแยะนะฮะซึ่งในตัวของคริสเตียนเองเขาก็เป็นคนที่ชอบเพื่อนฝูงเยอะๆอยู่แล้วล่ะครับก็โอเคฮะอยู่กันอย่างสนุกสนานเลยล่ะครับห้องนี้
Il a fait ça à Sainte-Anne. C'est un chorégraphe
ตามที่ที่เซนตัน
Un calligraphe.
ครับที่ตาม
กีฬา
Il dit la fait
Il a fait quatre mille.
สี่
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
หน้าไม่มันอ่ะพี่
จะไม่เหมือนเลย
C'est pas la même chose.
ก็ชอบเล่นแบบ PlayStation เหมือนกันใช่ไหมคล้ายๆกัน
Il dit tu aimes jouer la PlayStation.
Oui, il dit à
ใช่
tout le temps.
เคยแข่งกันไหม
อืมไม่เคยแข่งกัน
ถ้าแข่ง
เก่งสุดนะ
นี่เก่งสุดเลยเหรอ นี่ไม่ค่อยเก่ง
ไม่เก่งต้องรอซ้อมก่อนถ้าเก่งเอามาแข่งกัน
สุดบอลจะโนเล่นโนเล่นทีมอะไร
ชอบเล่นมันยูอ่ะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสเตียนนะ
ทีเรีย
มาดริด
มาดริด
อ๋อมาดริดโอเคแต่ถ้าแข่งกันเนี่ยยูชนะแน่
ชัวร์
สุดยอด
จริงจริงจริง Best Best
วันที่พี่พี่วางอ่ะมามาดูนะ
Uh-huh.
เออแล้วว่างๆส่วนใหญ่ทำอะไรอินเทอร์เน็ตเหรอ
Il dit, tu faisais quoi? Tu jouais Internet ou tu jouais à la Play?
Non, j'écoutais la musique et puis je jouais à la PlayStation.
ฟังเพลง long call and PlayStation.
อื มเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม
Bah, il dit c'est c'est bien. Et Internet passe ici.
Non, pour le moment, on n'a pas l'internet parce qu'on est en train de faire.
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ ตอนนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ได้
มีหลายคนสงสัยคริสเตียนมากวันที่เราชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี อ่ะที่ข้างในเขียนว่า King อ่ะ
ที่เขียนมา
เออเขาเขียนเองหรือมีใครเขียนให้
Il dit que le jour où on a joué contre Bangkok là, ça,
Mhm.
quand tu as marqué, tu as changé King là, qui a fait pour toi?
Long live the King
C'est toi-même qui as écrit ou bien c'est quelqu'un qui a écrit pour toi?
Non, c'est quelqu'un qui m'a demandé de faire ça.
บอกว่า
และก่อนหน้านี้นะ ครับมีประเด็นที่สงสัยกันหลายต่อหลายคนนะฮะใน
comme comme
วันที่ทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเราลงเล่นฟุตบอลเอฟ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะยิงได้เพราะฉะนั้น
ใช่
เอ คัพมูลนิธิไทย คมกับทีม
Tu savais que tu allais marquer.
บางกอกกลาส เอฟ ซี ช่วงที่ยิงจุดโทษนะ ครับคริสเตียน
Non, mais c'est comme tout le temps.
เขายิงได้นะ ฮะเขาก็มีการชูเสื้อนะ
Tu sais pas si tu as mourir, tu sais pas si tu as but.
ครับ แล้ว ก็มีสกรีนตรงอกว่า
Donc, j'ai fait ça comme ça.
Long Live the King นะฮะ
C'est quelque chose que j'ai fait tout le temps.
ไม่รู้ความไม่รู้
ซึ่งแฟนคลับของเมืองทองแล้วก็แฟนคลับสโมสรจากไทยลีกหลายคนนะค่อนข้างที่จะอึ้งแล้วก็ตกใจเลยนะครับว่าทำไมคริสเตียนถึงรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะซึ่ง
ตายไม่ตายนะไม่รู้ ว่าถ้าอยู่ และก่อนเราอยู่คิดว่าอยู่ยิงปัจ
คือกองเชียร์ฟุตบอลชาวไทยชอบ
คริสเตียนเองนั้นก็จะมีพ่อบุญธรรมที่เป็นคนไทยนะครับ
ชอบคริสเตียนมากคืออะไรยังไง
และคริสเตียนนั้นเขาก็ได้รับ รู้ข่าวสารเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าทรง
รู้สึกแบบว่ารักคริสเตียนมากขึ้นเยอะเลยได้แฟนคลับไปเยอะเลย
Il dit que auparavant là, les gens
ประชวรอยู่นะฮะ คริสเตียนก็เลยอยากที่จะมีวิธีให้พระองค์ท่านหายจากอาการประชวรนะครับ ก็เลยปรึกษากับพ่อบุญธรรมที่เป็นคนไทยนี่แหละครับเขาก็บอกว่านี่คริสเตียนก็มีวิธีการที่
Pour une part, c'est pour aider aussi
แสดงออกเวลายิงเข้านะฮะก็สกรีนในเสื้อว่า
l'établissement du roi.
ผมรัก ในหลวงนะครับเอาไว้ข้างในนะฮะคริสเตียนก็เลยทำตามครับคุณผู้ชมคริสเตียนก็ได้บอกกับเรานะครับคุณผู้ชมว่าคริสเตียนนั้นก็อยาก ให้พระองค์ท่านพระบาท
C'est une manière d'apporter un plus
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงหายประชวรนะครับแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะฮะ
à la santé.
แหมคุณผู้ชมครับได้ฟังคำพูดของคริสเตียนแล้วก็รู้สึกชื่นใจบวกกับขนลุกไปในตัวเลยนะครับว่าเขาเป็นนักเตะไอวอรี่โคสต์นะฮะ
ดาโน่เคยถามดาโน่แล้วว่าดาโน่ happy กับ
ซึ่งเป็นนักเตะที่มาค้าแข้งในเมืองไทยแต่เขาก็ยังมีจิตใจ
ไทยลีก ไป สองสี่ปี
และก็มีความรักต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคนไทยเราครับ
แล้วคริสเตียน เขา happy กับทีมนี้ไหม ยังอยากที่จะไปยุโรป
ผมก็ได้ถามคริสเตียนไปนะครับว่าคริสเตียนรู้สึกยังไงกับทีมสโมสรเมืองทอง happy ไหม
ดาโน่ว่า ถ้าไม่ลีกใหญ่ๆไม่ไปแน่ อยู่ไทยคริสเตียนอ่ะ
ยังอยากที่จะย้ายสโมสรไปลีกยุโรป อื่นๆอีกหรือไม่นะครับคริสเตียนก็ได้ตอบว่าปัจจุบันนี้เขา happy กับทีมสโมสรเมืองทองมากๆเลยนะครับและถ้าเกิดจะเป็นทีมจากยุโรปนะฮะถ้าไม่ใช่สโมสรใหญ่ๆหรือมีชื่อเสียงนะฮะคริสเตียนไม่ย้ายครับคุณผู้ชมคริสเตียนอยากจะใช้
Mais si l'opportunité se présente d'aller en Europe, je ne vais pas hésiter.
เวลากับ สโมสรเมืองทองแล้ว ก็พัฒนาฝีเท้าที่สโมสรแห่งนี้ นี่แหละครับ
Mais pour le moment, comme tournoi en Afrique, c'est ce qui est entamé.
แหมฟังแล้ว ก็ชื่นใจนะฮะหลายครั้งนะครับ ที่ผมเคยทำบท
C'est ce que j'ai
สัมภาษณ์ของคริสเตียนคริสเตียนก็
en ce moment. Donc je me contente de ça.
จะตอบเสมอว่าเขารัก
Si l'opportunité vient d'aller en Europe,
สโมสรเมืองทองรักแฟน คลับเมืองทองครับ
je ne vais pas hésiter.
บอกว่าตอนนี้ ดีใจถ้าอยู่เมืองทองมา
อืม
ไม่ไม่อยากย้ายไปไหนมา
อื
ถ้ามีถ้ามี
ม
มีสโมสรที่เอโรปมา
อืม
อยากคริสเตียนย้ายไปอ่ะ
อืมถึงค่อยใหญ่ๆถึงค่อยไป
คริสเตียนจะไปใช่ตัวจะไปบัตรตัวนี้ถ้าอยู่เมืองทองดีใจ
เออ เออ โอเคนะเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องไปซ้อมป๊อปปี้
เอาล่ะครับคุณผู้ชม MTUTV ของเราก็หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ
นี่ไงพี่
ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะก็หวังว่าเทปรายการ MTUTV ในสุดสัปดาห์นี้นะฮะหลายคนคงจะชอบแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นภาพที่ไม่น่าจะมีใครได้เห็นบ่อยๆนะฮะในภาพห้องพักของนักกีฬาโดยเฉพาะห้องพักของดาโนเซกาแล้วก็คริสเตียนควาคูนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับท้ายที่สุดนี้นะฮะก็ขอให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครของเราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะหวังว่าสัปดาห์หน้านะครับที่เมืองทองของเราจะลงทำการแข่งขันกับทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมนั้นปัญหาน้ำท่วมจะคลี่คลายไปแล้วนะครับทำให้ทุกคนได้มีโอกาสชมฟุตบอลอย่างมีความสุขครับวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในอีกสัปดาห์หน้านะฮะวันนี้สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย
รู้สึกว่าเริ่มที่จะไม่มั่นใจทุกครั้งที่หันไป ผู้คนก็เปลี่ยนผันไป Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้